สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของแนวโน้มหุ้นที่ มี volume เข้าในสัปดาห์ที่ผ่านมากัน โดยจะนำมาทำเป็นการบ้าน ไม่ว่าเราจะถือยาวหรือ จะเล่นสั้นลุ้นเด้ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตัวแรกเลย Green Resources ครับ เรามองในภาพใหญ่ก่อน Time Frame มันนะครับ เรามาวัดกันว่าเขาลงมาจาก High สูงสุดลงมาต่ำสุด อยู่ที่เท่าไหร่ 72% ทีนี้ถ้าดูจากแนว Fibo ผมตีไว้เนี่ยใน Time Frame มันนี่แหละ ลงมาแล้วก็พยายาม test จุดนัยยะนะครับสำคัญที่ 138.2 แล้วก็ลงมาเลยทำ 90% ได้สำเร็จ ลงมาย่ำอยู่ที่ 73 สตางค์นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปก็ทั้งขาลงและขาขึ้นตรงนี้ 90% ผ่านทั้งคู่นะครับ จากนั้นเนี่ยยืนอยู่ที่ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ราคาบาท 9 สตางค์เหนือเส้น 138.2 ด้วย ตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ราคาคร่าวๆว่าถูกแพง จะลงทุนเหมาะไหม โอเค งบการเงินครับ ไปดูในส่วนของงบการเงินกัน สินทรัพย์นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้าน หนี้สินอยู่ที่ 227 ล้าน ก็หนี้สินไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 767 ล้าน รายได้อยู่ที่ประมาณ 127 ล้าน กำไรติดลบนะครับ Market Cap มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 899 ล้าน ตี 900 ล้านนะครับ ถ้าเราซื้อณปัจจุบันเนี่ยถือว่าแพงกว่าเจ้าของเห็นอยู่แล้ว แล้วก็หุ้นตัวนี้ไม่ใช่หุ้นต่ำบุ๊ก มูลค่าทางบัญชีประมาณ 94 สตางค์ แต่เราซื้อราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่1บาท9สตางค์ ตัวนี้ผม ก็ยังคงมองว่าแพงครับ ยังคงมองว่าแพง ในส่วนของ ผู้ถือหุ้น เปอร์เซ็นต์ free float อยู่ที่ 47% ไปเช็คใน สตรีมมิ่งอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับ ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เป็นในนามบุคคลนะครับ ตัวนี้ ผมอาจจะ รออีกสักพักหนึ่งครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ คงจะต้องเฝ้าดูไปก่อน แต่ในส่วนของ สาย เล่นสั้นนะครับ สายเล่นสั้นผมก็เตรียมการบ้านไว้ให้ ก็คือ ถ้าจะรอ ลุ้น เด้งนะครับ โอกาสตรงนี้ 90% นะครับ ผมตี Fibo ไว้ใน Time Frame Day เลย ก็คือถ้าผ่านตรงบาท1บาท13สตางค์ไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ไปลุ้นที่1บาท23สตางค์ครับ เพราะว่าโอกาสเกิดขึ้น 90% นะครับ ในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ พอเขาผ่านได้เนี่ยเขาทำเลยนะครับ เนี่ย มันจะเล่นอยู่ในช่วงนี้ครับ รอบนี้รอบที่1รอบที่2รอบที่3นะครับ รอบนี้ ถ้าเกิดเขาผ่านได้รอบที่4เนี่ย เขาชนแล้วเขาย่ำแล้วเขาผ่านราคาเหนือบาท13ไปได้เนี่ย ก็มีโอกาส ไปเล่นที่1บาท39สตางค์นะครับ มีโอกาสถ้าผ่านไปตรงเนี้ยแล้วก็มาลงมายึกยักหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่หลุด 61.8 ตรงนี้ก็ไปที่1บาท39มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะว่าครั้งนี้ถ้าขึ้นผ่านไปเนี่ยอาจจะเป็นครั้งที่4แล้วก็ไปเทสตรงนี้เลยนะครับ ตัวถัดมาครับ VGI ครับ ในส่วนของ VGI ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยเขาจาก High สูงสุดนะครับ จาก High ภาพใหญ่เลยเขาลงมาต่ำสุด High สูงสุดลงมาโลต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 86% 86% ส่วน Fibo เนี่ยผมตีไว้เนี่ย time frame month เนาะเพราะว่าผมใช้ High ตรงนี้ครับ แล้วใช้ low แรก low ก่อนหน้าเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็จากทรงเนี่ยก็เล่นถ้าเป็น time frame ใหญ่เนี่ยก็เล่นมาตามนัยยะของเขาเราเห็นได้ชัด นะครับ มีอาการชนแล้วมีอาการชนและมีอาการกลับไป test เสร็จแล้วโอกาส 90% ทำอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นลงมาหลุด เส้น 200 นิดนึงเห็นไหมยังกลับไป test ต่อ ยังกลับไป test เส้นนัยยะตลอด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในส่วนของ1บาท90 สตางค์1บาท77 สตางค์ตรงนี้นะครับ ก็คือ หลุดเส้น 261.8 มาด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โอกาสลงทุนเป็นยังไงบ้างนะครับ สินทรัพย์นะครับตัวนี้ของ VGI อยู่ที่ประมาณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 28,000 ล้านแล้วก็หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 3,200 ล้านก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 23,000 ล้านนะครับ รายได้ อยู่ที่ประมาณ 4,200 ล้านกำไรนะครับก็ยังติดลบ ในส่วนของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 19,000 ล้านนะครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือถือว่าซื้อได้ถูกนะครับเป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊ก มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น2บาท <coughs> ซื้อตอนนี้ก็ซื้อได้ในราคาบาท77สตางค์ แต่ตอนนี้เขาก็ กำไรติดลบอยู่เนาะ ไปดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์ free float นะครับ รายย่อยถืออยู่ที่ 31% เช็คใน สตรีมมิ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ 13% เองนะครับ ถ้าตัวนี้ครับก็อาจจะต้องรอไปก่อนครับสำหรับสายถ้าอย่างในความคิดของผมก็คือสายเก็บสะสมนะก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับผมอาจจะรอดูทิศทางนิดนึงครับ ในส่วนของที่เป็น สายซิ่งนะครับก็ ตรงนี้นะครับ เขาอยู่ที่บาท77นะครับ ถ้าจะลงมารับนะครับ ให้เรามารับที่ เดี๋ยวเขาต้องทำหลุดมาถ้าเกิดเขาทำหลุดมาเนี่ย ต่ำกว่าบาท75เนี่ยนะครับ เดี๋ยวน่าเข้าไป เก็บเล่นสั้นนิดนึงครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาผ่านได้เนี่ยเขาผ่านบาท75ตรงเส้นระยะ 38.2 ได้เนี่ย น่าจะมีโอกาสไปลุ้นตรงที่ บาท85ตรงนี้ครับเหมือนชุดเนี้ยชนทำ 90% ตรงเนี้ย ผมว่ารอรับประมาณต่ำๆกว่า ช่วงบาท75นะครับ แล้วรอเขากลับยืนนิดนึงนะครับสักบาท76ก็อัดเข้าไป แล้วก็เป็นลุ้นตรงเนี้ยครับ 90% นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นถึง 90% นะตรงนี้ ตัวถัดมาครับ ไปดูในส่วนของ ไทยโพลีคอนกันนะครับ ในส่วนของตัวไทยโพลีคอนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู ภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยจากในอดีตนะครับไฮที่สูงสุดลงมาถึงจุดที่ต่ำที่สุดก็อยู่ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสัก 93% นะครับ 93% ก็ถือว่าค่อนข้างลึกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลึก แล้วก็ ถ้าสังเกตนะครับตามฟีโบดูก็ลงมาเทสตามเส้นนัยยะนะครับตามปกติเห็นไหมมีการดึงกลับพอมาถึงเส้นนัยยะก็มีดึงกลับแล้วก็เล่นอยู่ในกรอบเส้นนัยยะปัจจุบันเนี่ยหลุดเส้น200มาแล้ว แล้วก็ กลับไปตั้งลำเลยในภาพใหญ่นะครับ ยืนอยู่เหนือ เส้น200ที่ราคา เส้น200เนี่ยอยู่ที่ราคาบาท32สตางค์นะครับขึ้นไปยืนอยู่ที่บาท49สตางค์เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าราคาตรงนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ ราคานะครับ ตอนนี้สินทรัพย์นะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านหนี้สินนะครับ เกือบ 7,000 ล้านนะครับตรงนี้เกือบ 7,000 ล้าน ผมยังมองลบนิดนึงนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่879ล้าน รายได้อยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้านนะครับกำไรสุทธิติดลบนะครับ Market Cap อยู่ที่853 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นถ้าเทียบกันก็คือซื้อได้ถูกนะครับแล้วก็ Price per book เป็นหุ้นต่ำบุ๊กมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่บาท54แต่ ซื้อในตอนนี้ก็คือบาท49เป็นหุ้นที่ถูก ทีนี้เราไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์ของรายย่อยที่อยู่ในหุ้นตัวนี้อยู่ที่ 56% นะครับแต่ว่าผมเช็คในสตรีมมิ่งแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33% ตรงนี้ถ้าดูจาก ข้อมูลนะครับทั้งงบการเงิน แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับตรงนี้ ในความคิดของผมผมอาจจะรอก่อนนะครับผมอาจจะรอก่อน แต่สำหรับ สายซิ่งผมก็ทำมาให้ดูครับสายเล่นสั้นนะครับ ในช่วงตรงนี้ผมมองว่า เขาลงมา test ที่บาท 49 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองขยายให้ดู บาท 49 คือตรงนี้มันมีโอกาส ลงมา 90% นะครับ ที่จะลงมา test ที่1บาท36 ตรงเส้น 138.2 นะครับ เพราะว่า โอกาส 90% เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในส่วนทั้งขาขึ้นและขาลง และตอนนี้ราคาลงมาจ่ออยู่ที่1บาท49 นะครับ ถ้าหลุดบาท 48 เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นตรงนี้ 90% นะครับ ก็สายซิ่งก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ในส่วนของตัวถัดมาครับ X Spring Capital ครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูใน time frame มันภาพใหญ่กันก่อนนะครับ เช็คจากยอดลงมา แล้วประมาณ 82% นะครับ ลงมาแล้วประมาณ 82% ผมก็ได้ตี Fibo ไว้ใน time frame มันนี่แหละครับ ก็เราลองมาเช็คกันก็คือลงมาแล้วก็เล่นในส่วนของ ตามเส้นนัยยะนะครับ ตามเส้นนัยยะเหมือนเดิม พยายามตรงนี้ย่ำสวยก็คือย่ำตามแนวเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไป test ครั้งที่1 test ครั้งที่2 ชนครั้งที่3แล้ว นะครับ ผมยังมองว่าปัจจุบันน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปชนครั้งที่4นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงบการเงินกันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง สินทรัพย์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 11,000 ล้าน แล้วก็หนี้สินอยู่ที่ประมาณ 400 ล้าน หนี้สินถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ สินทรัพย์ก็คือไม่ถึงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านนะครับ ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ รายได้ อยู่ที่ 621 ล้าน กำไรสุทธิอยู่ที่ 100 ล้าน ประมาณ 106 ล้าน กำไร จากปีก่อนเนาะติดลบนะครับปีนี้ก็มาบวกได้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับอยู่ที่ 11,984 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมยังมองว่าถ้าซื้อปัจจุบันก็คงยังแพงกว่าเจ้าของนะครับ แล้วก็หุ้นตัวนี้ก็ยังไม่ใช่หุ้นที่ต่ำบุ๊ก แต่ว่าเข้าใกล้แล้วนะครับเกือบต่ำแล้วมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นบาท10เราซื้อบาท12นะครับก็ยังคงแพงอยู่ ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์ free float ของหุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 64% นะครับ 64% รายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ 64% ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะ และเช็คในสตรีมมิ่งก็ยังอยู่ประมาณ 39% นะครับผมชอบที่ประมาณสักเกณฑ์ของผมคือต่ำกว่า 30% ไปละผมจะเริ่มมองนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า เขาผ่านบาท40ตรงเนี้ย น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นที่จะไปแต่ว่าในสาย ในการ เก็บสะสมตอนนี้ผมยังมองว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับค่อนข้างที่จะแพงอยู่ผมอาจจะรอก่อนนะครับ แต่ถ้าผมชอบจังเลยคือครั้งที่4นี้ถ้าจ่อตรงเนี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นเอาตรงนี้ แต่ว่าผมอาจจะยังรอก่อนเดี๋ยวรอให้มันลงมาอีกก่อนก็ได้ครับแล้วก็ ค่อยเก็บเพราะว่าราคา ดูจากงบการเงินแล้วนะครับก็เราก็ยังคงซื้อแพงกว่าเขาอยู่นะครับ สำหรับสายซิ่งก็ เตรียมไว้ให้นะครับ รู้สึกว่าณปัจจุบันนะครับ Time Frame Day เขาก็พยายาม test ลงมาเนาะแล้วกลับไป test ตรงนี้นะครับทำ หลุดลงมาเลย แล้วก็มาย่ำนะครับแล้วก็มีขึ้นโอกาสเกิดขึ้น 90% ตรงนี้นะครับทำสำเร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นไปนะครับตรงนี้ไม่ถึงแต่ผมอาจจะยังไม่เข้านะครับถ้าสายซิ่งเพราะว่า ราคายืนอยู่ที่บาท17นะครับ มันมีโอกาสที่ บาท17ตรงนี้มันอยู่ในเส้นมันอยู่ที่เส้น 38.2 ด้วยมันมีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะครับที่จะลงมาเทสที่ 61.8 ที่ราคาบาท10ตรงนี้ถ้าจะให้สวยผมอาจจะรอให้มันหลุดบาท10ลงมาครับแล้วก็ ย่ำได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปลุ้นที่ บาท16ตรงนี้จะดีกว่านะครับ ตัวถัดไปครับ ROCTEC Global นะฮะ ROCTEC Global ขยับเลยเดี๋ยวนะครับ โอเคครับมาดูในส่วนของ ROCTEC Global กัน ก็คือตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการลงกันก่อนนะครับว่าเขาลงจาก High นะครับ ยอดสูงสุดของเขาใน Time Frame ใหญ่เนี่ย Time Frame มันเนี่ยลงมาในส่วนของราคาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 79% นะครับที่เคยลงมา แล้วก็ เขา ผมตีในเส้นระยะไว้นะครับของ Fibo เนี่ย ผมใช้โลแรกที่เห็นตรงนี้นะครับที่ มีอาการดึงกลับเลยเห็นเนี่ยครับโลแรกเลย ใช้ไฮสูงสุดกับโลแรกที่เห็น จากนั้นเนี่ยเขาก็ลงมาทำเล่นตามเส้นระยะของเขานี่แหละนะครับแล้วก็ทำหลุด ตรงนี้มีหลุดแล้วดึงกลับนะครับ เนี่ยมีการย่ำตามเส้นจากนั้นทิ้งลงมาเลยที่เส้น200ทิ้งหลุดลงมานะครับ แล้วก็ดึงกลับมาพยายามย่ำอยู่ที่เส้น 261.8 แล้วก็ดึงกลับไปเทสที่เส้น200ราคา79สตางค์ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทำกลับขึ้นไปเส้น200อีกแล้วที่ราคา79สตางค์ ทีนี้ราคาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือสมเหตุสมผลไหมที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงบการเงินกันนะครับ ROCTEC Global สินทรัพย์นะครับอยู่ที่ 6,800 ล้านหนี้สินอยู่ที่ 2,300 ล้านนะครับตรงนี้ ไม่ถึงครึ่งของสินทรัพย์นะครับผม มองว่าดีนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับตรงนี้ประมาณ 4,000 ล้าน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนมูลค่าโทษทีครับรายได้รวมอยู่ที่ 2,000 ล้านประมาณ 2,000 ล้านกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ166 ล้านนะครับ เขาดีขึ้นตามลำดับนะครับตรงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 6,333 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ เป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กนะครับ เป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กด้วยแล้ว มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น50 สตางค์นะครับแต่เราซื้อในราคาตอนนี้ก็79 สตางค์นะครับ ผมยังมองว่าค่อนข้างที่จะแพง มูลค่าข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับ ไปเช็คข้อมูลผู้ถือหุ้นกัน เปอร์เซ็นต์ free float นะครับรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ประมาณ 37% แต่ทีนี้ผมไปเช็คในส่วนของสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21% ก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะน้อย นะครับ เปอร์เซ็นต์ free float วันนั้นน่ะประมาณ เดือนมกรา นะครับ ผมมองว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นแล้วแหละอาจ จะ มีการเปลี่ยนแปลงละ ทีนี้ ถ้าเป็นผม จากในส่วนของ งบการเงินนะครับก็ตัวนี้ผมอาจจะยังก่อนในความคิดของผมผมอาจจะรอดูก่อนนะครับ ยังไม่เข้าไป ในส่วนของสาย เล่นสั้นนะครับมาดูกัน ผมก็ลาก Fibo แบบ projection ไว้เนาะ ให้ดูนะครับ ทีนี้ มันเลือกข้างอยู่นะครับว่ามันจะลงมาที่100หรือเปล่าหรือว่า ขึ้นไป test ที่ 138.2 เลยที่ราคาบาท 83ถ้าเราดูอย่างนี้ ผมมองว่า อาจจะลงมา test แถวๆ100ตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าเส้น time frame มันเนี่ย ชนพอดีเลยที่79เห็นไหมชนพอดีแล้วก็ผมมองว่ามันอาจจะเด้งลงก่อนและไปย่ำนะครับย่ำแล้วก็ถึงจะค่อยไป นะครับอาจจะมีลาบให้เห็นบ้างนะครับ แต่ผมยังมองว่าอาจจะลงมาก่อนนะครับ ถ้าเป็นสายเล่นสั้นก็อาจจะรอลงมารับที่76สตางค์ก่อนก็ได้ครับรอให้มันลงมาก่อนแถว76สตางค์ตรงนี้นะครับ รับตรง100นี้แล้วก็รอไปลุ้นตรงที่103เส้น 138.2 ที่ราคา83สตางค์นะครับแล้วก็โบนัสเลยก็คือ ตรงนี้ครับที่88สตางค์นะครับที่เส้น 161.8 นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ ลองไปทำการบ้านมาดูนะครับ ส่วนมากเลยตอนนี้ก็คงจะเหมาะกับสาย เล่นสั้นลุ้นเด้งนะครับ เก็งกำไรกันนะครับ ก็ถ้ามีตัวไหนจะให้ผมดู เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะครับเดี๋ยวผมกลับไปลองทำเป็นการบ้านมาดู ถูกใจไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะครับ โอเคครับ ถ้า ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ ยังไงวันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ